สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับก็ วันพรุ่งนี้นะครับจะมีกิจกรรมใหม่มาแล้วนะครับ อ้าวกดผิด <laughs> นะครับก็กิจกรรมเป็นกิจกรรมฤดูกาลแห่งวันหยุดนะครับก็จะมี Bergmite นะฮะหรือว่าคาจิคอน ไชนี่นะฮะไอตัวที่เป็นก้อนน้ำแข็งนั่นแหละเดี๋ยวก็จะได้เห็นนะฮะ แล้วก็ Mega Glalie นะครับ หรือว่าเมกาโอนิโกรินะฮะซึ่งมาจากสโนรันนะฮะร่างพัฒนาของสโนรันร่างตัวผู้นะครับ กิจกรรมนะฮะจะแบ่งเป็น2 part แน่นอนนะฮะดูแล้ว นะครับก็โดยกิจกรรม Winter Holiday part ที่1นะครับจะเริ่มวันที่ 15 ธันวาคมก็คือวันพรุ่งนี้ 10 โมงและจะหมดไปถึง จะไปถึงวันที่ 23 ธันวาคมนะครับเวลา 10 โมงเช่นกันนะครับแล้วก็วันที่ 23 10 โมงน่าจะมีกิจกรรม Winter Holiday Part ที่2นะฮะก็อย่ามาลุ้นกันว่าเปิดตัวอะไรอีกนะฮะแต่ Winter Holiday Part ที่1นะครับก็เปิดตัวเจ้าโอนิโกริเมกานี่ฮะปากน่ากลัวมาก นะฮะก็สามารถตีได้ในบอสเมกานะฮะแต่ผมส่วนใหญ่ผม ไม่ค่อยได้ตีนะครับ <laughs> ก็ ให้แม่งทำ quest เอาก็ได้นะฮะไม่ต้องเสียบัตรตีบอสนะฮะสำหรับร่างเมกานะครับ เอามาดูโบนัสกิจกรรมก็ได้นะครับโบนัสกิจกรรมนะฮะ ได้ XP เพิ่มอีก 50% จากการ battle ตีบอส หลอกให้กูเสียตังค์อีกแล้ว <laughs> ใครอยากได้ XP นะฮะก็ต้องเสียตังค์นะฮะในการซื้อบัตรตีบอสไปนะครับแล้วก็เทรนเนอร์นะฮะสามารถเก็บของขวัญได้มากถึง 40 ชิ้นนะครับโดยปกติเนี่ยเราจะเก็บของขวัญไว้ได้ 20 ชิ้นใช่ไหมครับแต่รอบนี้เราจะเก็บได้ 40 ชิ้นแล้วก็สามารถส่งให้เพื่อนได้นะฮะเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีงานกิจกรรมเป็นไม่ใช่กิจกรรมสิโอ้ยเป็นงานวิจัยแบบจำกัดเวลาโดยขายในราคา 5 เหรียญ จ่ายตังค์อีกแล้ว ช่วงนี้ <laughs> ไนแอนติกครับเดือดร้อนเรื่องเงินอะไรหรือเปล่าครับบอกกันตรงๆก็ได้นะฮะ2กิจกรรมแล้วครับที่ต้องจ่ายตังค์เนี่ยนะครับเนี่ยก็ขายประมาณ5 US ผมก็คิดว่าน่าจะประมาณ179 บาทนะครับ ก็จะเข้าถึงงานวิจัยแบบจำกัดเวลาด้วยนะครับ ในงานวิจัยจะได้อะไรบ้างนะฮะที่แน่ๆเขาบอกว่าเขาจะได้เครื่องฟักไข่2อันนะฮะ แล้วก็น้ำหอม1ชิ้นนะฮะ3อันนี้รวมกันแล้วก็ประมาณ60 บาทแล้วนะครับพลังงานเมกาของ ยูกิโนเนี่ยเห็นไหม ไม่ต้องตีบอสก็ซื้อเอาแล้วกันนะฮะแล้วก็เผชิญหน้ากับโปเกมอนนะฮะ ของกิจกรรมก็แล้วแต่นะครับจะซื้อไม่ซื้อก็ได้แต่ว่า งานวิจัยแบบจำกัดเวลาที่เราซื้อเนี่ยจะหมดต้องทำนะฮะแล้วก็รับรางวัลก่อนวันที่31ธันวาเวลา 2 ทุ่มตามเวลาประเทศไทย นะครับก็ใครซื้อก็ ทำให้มันเสร็จๆนะครับ แล้วก็ โปเกมอนที่จะเผชิญหน้าในธรรมชาตินะครับก็คือจะเกิดทั่วไปนั่นแหละ นะครับ โปเกมอนที่จะเจอตัวแรกก็คือพิกาจูสวมหมวกชุดฤดูหนาว ไม่ได้ตื่นเต้นกับมึงเลยจู้ <laughs> มาทุกปีนะไอชุดเนี่ยเดี๋ยวใครอยาก มี shiny ชุดนี้ก็หาเอาละกันนะครับแล้วก็มีตัวที่ทีเด็ดเลยนะครับ ทุกคนต้องมีต้องเก็บนะครับก็คือสวีนอปครับนี่อุริมูนะฮะก็พัฒนาร่างเป็นแมมมอสได้นะครับใช้ตียิมตีบอสได้ PVP เก่งทีเดียว แล้วก็เดลิเบิร์ดครับนานทีปีหนมาทีหนึ่งนะครับใครยังไม่มีก็เก็บนะฮะผมมีตัวร้อย 2-3 ตัวแล้วมั้งครับยังไม่มี shiny ร้อยเดี๋ยวไปหาเอานะครับเดลิเบิร์ดสโนรันครับยูกิวาราชิครับตัวนี้เป็นร่างแรกนะฮะน้องข้าวปั้นหนาวเนี่ยนะฮะมี shiny นะ แล้วก็ร่างผู้ชายนะร่างตัวผู้ นะฮะร่างบัวชูตัวผู้จะเป็นยูกิโนตัวเมียจะเป็น ผีอะไรอ่ะผีน้ำแข็งอ่ะ นะครับผีน้ำแข็งอ่ะก็หาเอานะครับ อะไรนะ ผมใช้ PVP ด้วยนะฮะตัวนี้ นะครับตัวร่างที่2ที่เป็นผีน้ำแข็งนะผมใช้ PVP เก่งมากตรงนี้ต้องมีนะผมทำคลิปไปหลายรอบแล้วใครอยากรู้ก็ลองไปดูคลิป PVP เอาละกันนะครับ ชื่ออะไรนะฟอสฟอสสักอย่างจำชื่อไม่ได้อีกแล้วลืมเรียกมันแต่ผีน้ำแข็งสเฟียร์ครับตัวนี้เพิ่งเป็นสปอตไลท์ไปเมื่อวานนะฮะก็จะมีผ้าพันคอมาด้วย ไม่แน่ใจว่าพัฒนาร่างได้หรือเปล่านะฮะส่วนใหญ่พวก wearing หรือว่าสวมชุดเนี่ยจะพัฒนาร่างไม่ได้ยกเว้นบางตัวนะครับ สโนเวอร์ครับตัวนี้ต้องเก็บนะฮะยูกิคาบุรินะฮะร่างที่3นะฮะเก่งมากๆนะครับ ส่วนตัวพวกนี้ก็ เก็บเอาน่ารักครับ วานิลิตนะฮะวานิเพตตินะฮะจุบชัวฮะคูมะชุนนะครับ Bergmite ครับคาจิคอนตัวนี้เพิ่งจะมี shiny นะ เพิ่งจะมี shiny ในกิจกรรมนี้เลยก็หาเก็บด้วยละกันนะครับใครสายสะสม ส่วนสาย PVP ต้องเก็บตัวนี้ครับ อาโลล่าวูพิกหรือว่าโลคอนนะฮะร่างอาโลล่าต้องมีนะ ผมบอกไปแล้วนะว่าตัวไหนต้องเก็บไป PVP ทำอะไรบ้างนะฮะสเตเลอร์ครับ โอโดชิชิติ นะฮะ โอชิชินะฮะติดกระดิ่งวันหยุดนะครับก็ของเขาจะห้อยกระดิ่งด้วยแล้วมี shiny ด้วยนะครับ แล้วก็เก็บ candy ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าภาคอาเซอุสเขามีอีกร่างหนึ่งนะฮะ เผื่อไว้พัฒนาร่างฮะ แล้วก็ฟีจิโอครับไอเกล็ดหิมะเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เกล็ดหิมะดิเกล็ดน้ำแข็งนะครับตัวนี้ตัวใหญ่นะแต่เอาไปทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ อ่ะมาดูไข่กันบ้างนะครับไข่7กิโลนะครับไข่7กิโลมาจากการเปิดของขวัญนะฮะถ้าเรามีที่ฟักไข่ที่วางไข่ว่างเนี่ยนะครับ มันจะเข้าไปอยู่นะไข่7กิโล ก็จะมีเซเนเซลครับ สมูจุ่มครับ แล้วก็ตัวที่น่าเก็บก็คือตัวนี้ฮะ อามาลุสนะฮะหรืออามาอูล่าปะ อามาอุสแหละ <laughs> อามาลุสนะครับ ตัวไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้นะครับน่าเก็บเอาไป PVP นะแต่ว่าต้องดันถึงเลเวล50นะคุณแอคบอกเขาจะฟักเอาตัวนี้นะครับ ตามบายเลยช่วงนี้ปวดเท้ามาก <laughs> เดินไม่ไหว Bergmite ครับมาจากการฟักไข่7โลเช่นกันแล้วก็ตัวนี้นะฮะกิจกรรมที่แล้วผมได้มา2ตัวเองนะครับไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยนะครับก็แคปลอเลอร์ครับ มาเคนคานี่นะครับเก็บไว้ด้วย นะฮะตัวที่น่าเก็บอามาลูสครับ โปเกมอนที่จะปรากฏตัวในการตีบอสนะครับ พิกาจูสวมหมวกฤดูหนาว <laughs> หมายังมาเป็นบอสดาวเดียวอีกนะครับ แล้วก็อโรราบูพิกนะฮะสเฟียร์แล้วก็กาลาเลียน ดารุมากะนะฮะแล้ว Bergmite ตัวที่น่าตีนะฮะก็มีวูพิกนะฮะ ดารุมากะนี่ก็พอได้นะตีไว้ก่อนนะครับ Bergmite ถ้าใครอยากได้ใช้นี่ก็ตีได้ นะฮะส่วนพิกาจูใครจะตีก็ตีนะครับ ก็ตีได้นะฮะแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปสู้ PVP ต้องมีวูพิกครับ บอส3ดาวนะฮะมี คอยสเลอร์พาเซนนะฮะลาปาร์ตนะครับ เซลเลอร์นะฮะ กาเซีย นะ วีน้ำแข็งก็น่าตีก็แค่นี้ฮะลาปาร์ตแต่ถ้าใครยังไม่มีวีน้ำแข็งก็ตีได้นะ มีชุดด้วย บอส5ดาวครับนี่ โคบาออนครับต้องตีตัวนี้ได้ท่าพิเศษด้วยเก่งมากใน PVP นะครับ ผมใช้ให้ดูแล้วนะครับไปดูเอา บอสเมกาครับ เมกาโอนิโกรินะฮะอันนี้หน้าตาน่ากลัวปากกว้างมากนะฮะ อ่ะ โคบาออนนะครับจะได้ท่าพิเศษนะฮะ Secret Sauce นะครับดาบศักดิ์สิทธิ์ นะครับ ก็เอาไป PVP ได้ตัวนี้เก่งนะฮะ งานวิจัยภาคสนามครับงานวิจัยภาคสนามก็คือหมุนเสาแล้วได้ quest พอทำ quest เสร็จได้จับตัวนะฮะ ตัวแรกที่จะมานะฮะพิกาจูสวมชุดฤดูหนาว เงียบกิ๊บนะฮะมีใครอยากได้ไหม <laughs> คือตอนแรกๆมาปีแรกๆเว้ยแม่งสวมหมวกคนน่ารักเลยแต่พอคนเล่นนานๆจะรู้สึกครับว่ามันเริ่มน่ารังเกียจ <laughs> นะครับอาโรล่าวูพิกครับนะฮะเซลครับนี่สองตัวนี้เก่ง PVP นะครับเชลเดอร์ครับ รูจูล่าหรือว่าจิงฮะสแตลเลอร์ครับสเฟียครับแคปลอเลอร์นะฮะแล้วก็สเนเซล แล้วก็กราเซียนะฮะหรือว่า วีน้ำแข็งที่น่าทำก็มีตัวนี้แต่ถ้าใครอยากได้ตัวแบบตัวร้อยก็ควรทำให้หมดนี่แหละนะครับเพราะว่า ทำ quest จากเสาเนี่ยมีโอกาสได้ตัว IVDD เนี่ยสูงมากนะครับแต่ถ้าใครจะเก็บเฉพาะเจาะจงก็นี่ฮะอาโรล่าวูพิกนะฮะ เซล พาวลนะฮะหรือว่าเซลนะครับ ตัวอื่นก็แล้วแต่จะเก็บละครับนะฮะก็มี2ตัวนี้ไป PVP ได้นอกนั้นเฉยๆนะครับ แล้วก็จะมีบางเสาจะให้พลังงานเมกาของยูกิโนนะฮะ เพราะฉะนั้น ใครไม่ได้ตีบอสก็หาเสาทำเอาแล้วกันนะครับแล้วก็ยังมีไอเทมอวตารนะครับเป็นสติ๊กเกอร์มีเสื้อนอนวันหยุดเกงนอนวันหยุดรองเท้าแตะใส่อยู่บ้านนะท่าโพสหมวกซันต้าหนวดซันต้าชุดซันต้าเนี่ยนี่น่าจะเป็นชุดนอนนะโอ้ยตายแล้วมีรองเท้าด้วย ในหมวกนะหนวดด้วยอ่ะชุดเดี๋ยวผมจะใส่ <laughs> ฟรีปะวะ <laughs> ทำไมฟรีไม่ซื้อนะผมไม่เคยเสียตังค์กับชุดเลยนะอ่ะประมาณนี้ครับ นะฮะ ก็ กิจกรรมจะเริ่มพรุ่งนี้ 10 โมง นะครับ ก็ตัวไหนจะเก็บเอาไปทำอะไรผมบอกไปหมดแล้วนะครับโปเกมอนเอาไป PVP ท่าไหนดีครับอย่างเงี้ยนะฮะคุณลองไล่ไปดูคลิป PVP ของผมนะครับผมว่าผมมีเยอะเหมือนกัน นะฮะตัวที่ใช้บ่อยๆจะอยู่ในคลิป PVP ทั้งหมดนั่นแหละ ก็เอาตามนั้นเลยนะครับผมอ่ะก็ ถ้าใคร ชอบและรักช่องนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์ทุกคลิปด้วยนะฮะ ถ้าใครรักมากๆก็กด Thanks ได้นะฮะให้กำลังใจกันโดยการกด Super Thanks ได้ <laughs> นะครับอุ้ยตายแล้วเขิน <laughs> นะฮะแล้วก็ใครจะซื้อของนะฮะถ้าคุณคิดจะซื้อของออนไลน์นะฮะไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada ก็มากดลิงก์ใต้ description ของคลิปได้ทุกคลิปเลยนะฮะก็ถ้าคุณไปซื้อของก็ราคาเดิมแหละครับแต่ว่า ทางช่องก็จะได้คอมมิชชั่นนะฮะบาท2บาทจากการซื้อสินค้าของคุณนะครับโดยที่ไม่ได้กระทบอะไรกับคุณเลยนะครับถ้าใครอยากเป็นสมาชิกช่องนะฮะสมัครได้นะฮะมีคลิปพิเศษพิเศษด้วยนะครับผมสำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้นะฮะมี quest มีอะไรมานะฮะผมก็จะมาทำคลิปอีกนะครับถ้าชอบอย่าลืมนะฮะกดไลค์กันด้วยคอมเมนต์กันมานะฮะกดไลค์กันเยอะๆนะฮะจะได้มีคนเห็นคลิปเยอะๆนะฮะจะได้มีกำลังใจทำอีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ